อิมินา สกาเรนะ เตชวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชา ศรีรัตนตรัยได้เสด็จสู่มณฑลพิธีในวันนี้สำเร็จให้แด่ท่านดรมนูบุญศรีมณีชัย และคณะกรรมการอำนวยการทั้งสิบสองท่านและผู้บริหารเจ้าหน้าที่อเนกสุนทรากรบวรพลลาประสบสิ่ง
จำลูกศิษย์ได้ไหมล่ะใส่แมสเนี่ย
จำไม่ได้นะใส่แมสเนี่ย
มิ่งมง
เฮียเฮียไอ้พวกบอกให้ดู หัวตกหัวตก องค์องค์ใหญ่เนี่ยองค์เดียวแต่ว่าองค์องค์เล็ก
เชิญทุกท่านนะครับตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
จะ
เป็นที่ระลึกใช่ไหมมี
นะครับ
ที่ระลึก
นะ
มีองค์
ด้วยครับ
โมตัส
เล็กด้วย
ครับ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมมัจฉะมังสาหารมีหัวหมูเป็ดไก่ปูกุ้งปลาตลอดจนของอันเป็นบริวาร
อืม สวยมาก
บันไดอยู่ไหนบอกเข้าบันไดมา บอกเข้าบันไดมาแล้วบันได
วาจา ประทา พินางประทาพินางมโนกามังปณิติเตประทาพินาประทาพินานิ
ธัมมังสสวาคาตาเสวะเตนิทานโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังมาอุสัจจันจะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาติส นิกันตวานาสัพพันตังเวมังอสปันตังเตชันจามิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาตังปุญญาเกตังโลกัสสติปะหุงสหัส
ท่านเจ้าคุณพระเมธีวชิโรดม
อันนี้ให้ท่านประหลัด
ประธานศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชตวันท่านได้เมตตาในการเบิกเนตรองค์หลวงปู่มั่น
ท่านประหลัด บุญใหญ่นะวันนี้ ชยันโตโพธิยาโมเลสักกยานังนันเดวดโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตาปาลังเกสีเสปทาวิโปคะเรภิเสเกสัพพุทธนาคปโตปโมรติสุนัขตังสุมังคลัง
อินังมโนกัมมังปณิทิโมเร
กายเยนะวาจายะวเจตสาวา
กยานังเอภิเสเกสัพพพุทธานาราคินังกายกัมมังวาจา ปทากินังปทากินัง
เป็นงานศิลปะนะ <laughs> ท่านปลัดกระทรวง ด็อกเตอร์ทีมงานทั้งหมดตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆเพราะว่าวันนี้เป็นบุญใหญ่มาก ชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันดิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสิเสปดาวิปกเรพิเสเกสัพพุทธนาคัปโตปโมรติสุนักตังสุมังคลังสุปปตัง สุหุติดาสุกโนสมุหโตยสุยิดังพระมจาริสุปาทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินัง มโนกัมมังปณิติเตปะทักขินาปะทักขินานิกตวานลพันตเทปะทักขิเนสิทธิกิจจัง สิทธิกัมมังสิทธิลาโภสิทธิลาโภชโยนิจสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจสัพพพุทธานุภาเวนะ
การพระเมธีวชิโรดม ท่านเจ้าคุณววชิรเมธี เรียนท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ท่านผู้แทนอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ท่านกุสุมาพนอ นุอุดมสุข ความท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน กับผมดรมนูบุญศรีมณีชัย นายกสมาคมชาวมกิจสงเคราะห์ สมาชิกสหกรณ์ทรัพย์สาธารณสุขไทย ในนามของคณะผู้จัดงานและคณะกรรมการ ผู้ประสานงาน ผู้บริหารศูนย์ประสานงานทั่วประเทศ รู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบพระคุณท่านประธาน เป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารเพชรสะพานบุญในครั้งนี้ กระผมขอเรียนความเป็นมา ของการดำเนินงานสมาคมชาวมกิจสงเคราะห์และการก่อสร้างอาคารเพชรสะพานบุญขอสังเขปดังนี้ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ทรัพย์สาธารณสุขไทย ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภายใต้พรบการฌาปนกิจสงเคราะห์ พศ สองห้าสี่ห้า เป็นระยะเวลากว่า สิบเอ็ด ปี สสธท.ได้มีการเจริญเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแบบก้าวกระโดด ด้วยกำลังสำคัญจากคณะกรรมการบริหารสมาคมจากทั่วประเทศ สามสิบ ท่าน รวมถึงคณะเจ้าหน้าที่ที่สำคัญ ก็คือผู้บริหารและเจ้าที่จากศูนย์ประสานงานทั่วประเทศที่ทำงานด้วยความทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจด้วยเป้าหมายหลักของสมาชิก เมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็อยู่อย่างมีศักดิ์ศรี หากเมื่อถึงเวลาจากไปก็จากไปอย่างมีคุณค่า มีทายาทนะครับ รับเงินสงเคราะห์ครอบครัวจากสมาชิกเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านบาท ณ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสมาชิกสมาคมทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ คน มีสมาชิกที่เสียชีวิตแล้วตั้งแต่ตั้งมาจนถึงปัจจุบัน ห้าพันแปดร้อยหนึ่ง คน ทายาทและรับเงินสงเคราะห์ครอบครัวจำนวนทั้งสิ้น หกพันหนึ่งร้อย กว่าล้านบาท เกียรติที่มาร่วมงาน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานทำพิธีเปิดอาคารเพชรสะพานบุญ ปลูกต้นไม้มงคลที่ระลึก และนำขบวนเกียรติยศอัญเชิญหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเข้าสู่อาคารสมาคม
สาม สอง และหนึ่งค่ะ เป็นภาพอันสวยงามนะคะ ซึ่งตอนนี้เรียนเชิญท่านแตะลงบนเพชรได้เลยค่ะ เราก็จะทำการเปิดป้ายนั่นเอง เอาละค่ะ และในช่วงเวลานี้นะคะ เราก็ได้ทำพิธีเปิดป้ายอาคารเพชรสะพานบุญอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองนะคะ
นี้ถือว่าเป็นพันไม้อันทรงคุณค่า
ชายันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันเดวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชายสุชายมังคเลอปาราจิตาบาลังเกจิเตปตาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนังคตังสุมังคลังสุปปะทังสุเทตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตัง
และมีเกียรติชนิดหนึ่งนะคะที่ถูกยกให้เป็นพันไม้ประจำสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เนื่องจากดอกรวงผึ้งนะคะจะออกดอกในช่วงเดือนพระบรมราชสมภพพอดีค่ะ ส่วนสีเหลืองของดอกรวงผึ้งนั้นยังเป็นสีประจำวันพระราช
ปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินัง
วันพระบรมราชสมภพอีกด้วยนะคะ
ปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตเต
และก็นอกจากนี้พระองค์ยังทรงปลูกต้นรวงผึ้ง ไว้ตามสถานที่ต่างๆที่พระองค์เสด็จไปประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อพระราชทานไว้ให้เป็นตัวแทนคือต้นกันเกรานะคะ
ป ทากิเน
ซึ่งต้นกันเกราถือว่าเป็นหนึ่งในพันไม้
โพธิยามูเลสัก นันติวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเลอปาราจิตปาลังเก
เรียนมาเร็วเรียนมาเร็วเปิดไฟมาเลย
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มหาเถเร ปมาเทนะ ทวารตา เยนะกตัง สัพพัง อปาราทัง ขมะตุโนพันเต ก้มหัวลงว่าตาม ขมามะพันเต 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 เปล่งสาธุในบุญในกุศลอันยิ่งใหญ่ของเราทั้งหลายสามครั้ง สาธุ สาธุ
ยาติปิโสอาตลาโตสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโกสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติปิโสอาตลาโตสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโกสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติปิ
อาคารเพชรสะพานบุญของพวกเราเนี่ยนะครับ ได้ เปิดดำเนินเปิดอาคารเพชรสะพานบุญในวันนี้ ซึ่ง ความเป็นมาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก วันแห่งความตั้งใจ วันแห่งความมุ่งมั่นของคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่นะครับ รวมทั้งศูนย์ประสานงานสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขและโรงพยาบาลทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง นะครับ พวกเราได้มีความมุ่งมั่น ดำเนินการตามกฎหมายพรบการฌาปนกิจสงเคราะห์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ดำเนินการตามข้อบังคับและระเบียบนะครับ จนทำให้ สมาคมของพวกเราเนี่ยได้เติบโตนะครับ ตอนนี้มีสมาชิกทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าคน ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี ห้าสี่ จนถึงปี หกห้า เนี้ยมีสมาชิกเสียชีวิตแล้ว ห้าพันแปดร้อย กว่าคน สมาคมเราเนี่ยมอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวนะครับ ให้กับทายาทสมาชิกเนี่ยไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านบาท นะครับ เงินสงเคราะห์ล่วงหน้าปีนี้ สี่พันแปดร้อย บาท นะครับ ต่อสมาชิกหนึ่งคน นะครับ ตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปีกว่าเนี่ยเราได้มอบเงินให้ทายาทสมาชิกซับน้ำตาให้ หญิงม่ายและลูกกำพร้าตรงนั้นน่ะนะครับเป็นเงินถึง หกพัน กว่าล้านบาท อาคารเพชรสะพานบุญจึงเป็นความมั่นคง อาคารเพชรสะพานบุญจึงเป็นความ เป็นศรัทธาและเป็นความเชื่อมั่นของขบวนการสหกรณ์ของขบวนการสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์โดยเฉพาะสมาคม ฌาปนกิจสงเคราะห์สมาสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยหรือสสธทนะครับให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นและมั่นใจว่า องค์กรนี้มั่นคงองค์กรนี้ไม่ได้หวังผลกำไร เป็นองค์กรบุญนะครับบุญมีจริงนะครับอยากให้ทุกคนได้ใช้ แล้วก็เชื่อมั่นว่าอาคารเพชรสะพานบุญเนี่ยจะนำบุญนะครับต่างๆนำความดีตรงนี้ไปสู่ทุกคนโดยเฉพาะครอบครัว ของสาธารณสุขไทยครับ มีผลกระทบครับเพราะว่ามีจำนวนสมาชิกนะครับได้เสียชีวิตจากโควิดเพิ่มขึ้นนะครับจำนวนจำนวนหนึ่งเลย สามสิบสี่สิบ รายด้วยกันนะครับจึงทำให้อัตรามรณะ ซึ่งมีอยู่ปัจจุบันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็เลยทำให้เก็บเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้นครับ เป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับก็คือถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ We go to success beyond together นะครับก็คือสสธทพวกเราเนี่ยจะก้าวเดินนะครับ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าด้วยกัน คือเราจะต้องก้าวเดินไปสู่สิ่งที่ดีกว่าด้วยกันทั้งในเรื่องของการดูแลอาคารเนี่ยเป็นอาคารอัจฉริยะ นะครับเราเตรียมอาคารนี้รองรับเป็นอาคารอัจฉริยะประหยัดพลังงานแล้วมี Smart Building นะครับสามารถเชื่อมต่อห้องประชุมนะครับสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับมีความพร้อมตรงนี้และทุกคนที่เข้ามาเนี่ย จะได้รับการดูแลอย่างดีทั้งร้านกาแฟอินเทอร์เน็ตทั้งร้านอาหารแซดวันนะครับเรามีห้อง One Stop Service ทุกคนมาที่ห้องชั้นหนึ่งนั้นท่านจะรับการดูแลเป็นแบบ One Stop Service ครับแล้วต่อไปเนี่ยนะครับก็ได้กราบนิมนต์ท่านเจ้าคุณวอไว้แล้วว่าเราจะจัดเป็นสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพด้วยธรรมะ นะครับโดยจัดเป็นหลักสูตรนะครับห้องประชุมนี้จะเกิดประโยชน์ต่อ กระบวนการและก็พวกเราชาวสาธารณสุขประเทศไทยและสาธารณชนครับ เรามีเว็บไซต์นะครับเรามีเว็บไซต์ของของสมาคมเข้าไปดูในเว็บไซต์สมาคมพิมพ์ว่าสสธท หรือสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ทรัพย์สาธารณสุขไทยแล้วตอนนี้ที่สำคัญเราสื่อสารถึงสมาชิกโดยแอปพลิเคชันของสมาคมท่านสามารถคลิกเข้าไปในแอปพลิเคชันสสธทนะครับแล้วสามารถที่ดาวน์โหลดว่าตอนนี้สถานะสมาชิกของท่านเป็นอย่างไรแล้วตอนนี้เรามีต่อยอดบุญก็คือเรามีร้านที่สองร้านที่สามนะครับคนสาธารณสุขเมื่อถึงเวลาที่เราคิดไว้นะครับก็คือ เราตั้งเป้าหมายเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ทุกคนเนี่ยจะต้องอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี หากเมื่อถึงเวลาจากไปก็จากไปอย่างมีคุณค่า นี่คือสิ่งที่เราเป้าหมายของพวกเราครับ
ที่เราเห็นในวันนี้กระบวนการขั้นตอน งานสมโภช หรือเฉลิมฉลองพิธีเปิดอาคารนั้น มีธรรมะทุกขั้นตอนนะ นะถ้าดูดีๆจะเห็นว่ากระบวนการทั้งหมดมีธรรมะทุกขั้นตอนและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พิธีขึ้นบ้านใหม่ขึ้นอาคารหลังนี้นะนำด้วยหลวงปู่มั่นนะ ก็แสดงว่าท่านนายก คิดลึกมาก นะพระอาจารย์เนี่ยไปเปิดงานมานับไม่ถ้วนครั้งแล้ว ยังไม่เห็นงานไหนที่นำเอาพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างองค์หลวงปู่มั่น มาเป็นประธาน ของการเปิดงาน นี่ก็แสดงว่าท่านนายกและคณะผู้บริหารนั้น ต้องมีวิสัยทัศน์ยาวไกลจริงๆว่าแกนในการบริหารจัดการองค์กร ต้องใช้พุทธธรรมมานำทาง ซึ่งพุทธธรรมมานำทางนี้พระอาจารย์ ได้ มอบไว้เป็นบทกวีนะสี่ประการ เดี๋ยวผู้บริหารเราพนมมือแล้วว่าตามพระอาจารย์ด้วย หลักในการบริหารองค์กรนะ
หลัก ครับหลักในการบริหารองค์กร
อ่า สี่ประการนะ
สี่ประการ
หนึ่งเอื้ออารี
หนึ่งเอื้ออารี
สองวจีไพเราะ
สองวจีไพเราะ
สามสงเคราะห์ประชาชน
สามสงเคราะห์ประชาชน
สี่วางตนเสมอสมาน
สี่วางตนเสมอสมาน
เอื้ออารี
เอื้ออารี
วจีไพเราะ
วจีไพเราะ
สงเคราะห์ประชาชน
สงเคราะห์ประชาชน
วางตนเสมอสมาน
วางตนเสมอสมาน
อีกครั้งหนึ่งเอื้ออารี
เอื้ออารี
วจีไพเราะ
วจีไพเราะ
สงเคราะห์ประชาชน
สงเคราะห์ประชาชน
วางตนเสมอสมาน
วางตนเสมอสมาน
ในนามของคณะสงฆ์พระอาจารย์ขอมอบหลักธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เรียกกันว่าสังคหวัตถุแปลว่าหลักในการช่วยเหลือเกื้อกูลประชาชน สี่ประการตามที่กล่าวมานะนั่นก็คือ เอื้ออารีวจีไพเราะสงเคราะห์ประชาชน วางตนเสมอสมาน ขอให้ท่านนายกผู้บริหารทั้งหมด นำไปเป็นแนวทางในการบริหารจัดการองค์กร เพื่อที่จะได้ดูแลพี่น้องประชาชน ให้เข้าถึงบริการอย่างดีที่สุดในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อและโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
บุญ อาคารสำนักงานสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทย สสธท ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับท่านนายกสมาคม ดร.มนู บุญศรีมณีชัย ขอเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระเมธีวชิโรดม ท่านเจ้าคุณววชิรเมธี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ มีโอกาสมีวาสนา โปรดสร้างบุญญาและบารมี บุญคือความดีงาม บุญคือความสุข บุญมีจริง สะพานบุญคือการที่พวกเราได้มีโอกาสสร้างบุญให้กับตัวเอง และบุญให้กับผู้อื่น สร้างความดีให้กับตัวเอง สร้างความดีให้กับผู้อื่น อาคารเพชรสะพานบุญคือสสธท สสธท คืออาคารเพชรสะพานบุญ คือความมั่นคง ความดีงามของสมาคมฌาปนกิจสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทย อาคารนี้ องค์กรนี้ได้ก่อสร้าง แล้วก็ได้ดำเนินการ โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สามงาน แปดสิบห้า ตารางวากลับมา บุญมีจริง เราซื้อจากธนาคารได้ราคาวาละ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท จากนั้นคณะพวกเราได้ออกแบบนะครับอาคารต่างๆ โดยให้ทุกคนที่มีความประสงค์มานำเสนอรูปแบบการก่อสร้างอาคาร จนเป็นที่ตกลงใจว่าพวกเราเลือกอาคารเพชร มีที่ปรึกษาคือคณะอาจารย์จากสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังมาเป็นที่ปรึกษาโครงการ จัดสร้างจะทำสัญญาแบบเทิร์นคีย์ด้วยงบประมาณ หนึ่งร้อย ล้าน จากนั้นพวกเราก็มี มีการดำเนินการ นะครับในการปรับปรุงต่อเติมงบประมาณรวมงบประมาณก่อสร้างทั้งสิ้นประมาณที่หนึ่งร้อยสิบห้าล้านบาท ที่ดิน เก้าสิบห้า พัฒนาที่ดินประมาณ สี่ล้านกว่ารวม ห้าล้าน ก็ประมาณ หนึ่งร้อยล้าน รวมแล้วอาคารเนี้ยเบ็ดเสร็จเป็นอาคารเพชรสะพานบุญมูลค่า สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสิบห้า ล้านบาท นี่คือความมั่นคงของ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ประเทศไทย อาคารเพชรสะพานบุญนี้เป็นอาคารอัจฉริยะ Smart Building มีเป็นอาคารประหยัดพลังงาน มีห้องประชุมที่สามารถ เป็น Smart Building เชื่อมต่อถึงชั้นหนึ่งถึงชั้นห้า มี สิ่งอำนวยความสะดวก One Stop Service อยู่ชั้นหนึ่ง ด้านหลังจะเป็นร้านกาแฟอินทนิน ร้านอาหารแซ่บวัน รองรับ สามสี่ ตึกบริเวณนี้ที่จะให้ทุกท่านได้รับความสะดวก อาคารนี้ ต่อไปห้องประชุมแห่งนี้จะเป็นห้องประชุม ศูนย์กลางแห่งการพัฒนา บุคลากร โดยเฉพาะ ผมได้กราบท่านเจ้าคุณววชิรเมธีแล้วว่า ท่านจะเมตตามาบรรยายธรรมจัดหลักสูตร การพัฒนาบุคลิกภาพด้านธรรมะ ทุกคนก็จะได้มาใช้ห้องนี้อย่างคุ้มค่า นี่ได้พบกับการเจรไนเพชรในรอบ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาว่ากว่าที่จะมาเป็นอาคารเพชรสะพานบุญนั้นมีการเจรไนอย่างไร ขอเชิญท่านได้พบกับวิดีทัศน์ครับ ขอบคุณมากครับ